เงินบาทอ่อนค่าที่สุดในรอบ สิบหก ปี ซึ่งสาเหตุหลักๆเกิดจากการที่มีการคาดการณ์ว่าอเมริกามีโอกาสขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้มีกระแสเงินไหลออกจากประเทศ Worldbank ออกมาเตือนเศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงเนื่องจากปัจจุบันหลายๆประเทศใช้ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับสูง ในขณะที่เศรษฐกิจอัตราการเติบโตอยู่ในระดับที่ต่ำ และข่าวสุดท้ายนะครับ เงินเยนอ่อนค่าที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่ง บี โอ เจ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นจะออกมาแทรกแซงเหมือนกับที่เขาเคยทำมาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ก็คือเรื่องของเงินบาทที่อ่อนค่าที่สุดในรอบ สิบหก ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทะลุ สามสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว คำถามคือว่าเงินอ่อนแบบนี้เนี่ยมันมีผลอย่างไรกับเศรษฐกิจเรา แล้วก็ มีประโยชน์หรือว่าส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสรุปแบบรวดเร็วให้ฟัง ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่เงินบาทอ่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหลักตาม demand supply ครับ ทั่วไปก็คือ วันนี้ครับมีเงินมีคนเนี่ยจำนวนหนึ่งขายเงินบาท แล้วไปถือเงินสกุลอื่น ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเงินสกุลดอลลาร์ คนขายบาทเพื่อไปถือดอลลาร์นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่ามีการที่ประกาศตัวเลข ซี พี ไอ มาของอเมริกาล่าสุดใช่ไหมครับว่า ไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันดันลดลงน้อยกว่าที่คาด ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าทาง fed หรือว่าธนาคารกลางอเมริกาเนี่ยจะ มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มากกว่า เจ็ดสิบห้า basis point มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย basis point หรือว่า หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเด็นนี้แหละนะฮะทำให้เงินเนี่ยไหลออกไปสู่ประเทศที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าก็คืออเมริกานั่นเอง นะครับ อันนี้คือปัจจัยหลักๆสาเหตุแรกนะครับ แล้วก็สาเหตุข้อที่สองเกิดจาก แน่นอนครับว่าอเมริกาเนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีโอกาสที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ย มากกว่า เจ็ดสิบห้า basis point ทำให้เงินต่างๆเนี่ยเริ่มไหลออกไปอยู่ที่ฝั่งอเมริกา ซึ่งถ้าดู dollar index ตอนนี้ก็ มีแนวโน้มแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้เมื่อเทียบเงินสกุลดอลลาร์กับเงินประเทศอื่นๆนะฮะ เงินของดอลลาร์เนี่ยจะดูแข็งค่าขึ้น แล้วเงินประเทศอื่นๆเนี่ยจะดูอ่อนค่าลง นั่นทำให้เงินหยวนนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเงินหยวนนะครับก็อ่อนค่ามาอยู่ที่ระดับ เจ็ด หยวนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งประเด็นนี้แหละทำให้ตลาดเกิดใหม่ในละแวกบ้านเราเนี่ยทำให้เริ่มมีการคาดการณ์ว่าตลาดเกิดใหม่ในบ้านเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในเรื่องของการส่งออก ประเด็นนี้เองก็ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้น ใน emerging market หรือว่าตลาดเกิดใหม่ในช่วง สอง วันที่ผ่านมานี้ เป็นบรรยากาศที่ดูถูกกดดันจากประเด็นเรื่องนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เงินบาทอ่อนค่า แล้วก็แนวโน้มในอนาคตเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อไปนะครับ แต่ถามว่าอันนี้ผมเสริมนิดนึงนะฮะ โอกาสเนี่ย แน่นอนครับว่าเวลาเกิดปัญหาก็ต้องมีโอกาส และโอกาสในที่นี้ก็หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เงินบาทอ่อนค่า ธุรกิจที่ส่งออกก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย รวมไปถึงธุรกิจที่เป็นจุดเด่นของบ้านเราก็คือภาคการท่องเที่ยว ซึ่งก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสี่บ้านเราจะมีการฟื้นตัวได้ดีจากการที่เงินบาทอ่อนค่าได้มากน้อยแค่ไหน แต่แน่นอนครับว่าถ้าเงินบาทอ่อนค่าแบบนี้เนี่ยสำหรับตลาดหุ้นและตลาดเงินในบ้านเรานะครับในมุมมองต่างชาติ อย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วว่าตลาดหุ้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับมีต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิที่เฉลี่ยนะครับประมาณโดยประมาณนะครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ซึ่งเมื่อเงินบาทอ่อนเนี่ยเวลาที่เขาแลกเปลี่ยนกลับไปเป็นเงินประเทศเขาเนี่ย เขาก็จะได้กำไรลดลง จากอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะแต่สมมุติว่าในมุมมองที่คนที่ไม่เคยซื้อหุ้นไทยมาก่อนเลยถ้าเงินบาทอ่อนค่าเวลาที่เขาเนี่ยแลกเปลี่ยนเงินประเทศเขาเข้ามาในเงินประเทศเราเนี่ยเขาก็จะแลกเงินเราได้เยอะขึ้นเพราะว่าเงินเราอ่อนใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงดีเทลลึกนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับถึง ข้อดีนะครับหรือว่าโอกาสแล้วก็อุปสรรคสำหรับการที่เงินบาทอ่อนค่านะครับทีนี้เดี๋ยวมาที่ข่าวถัดไปเลยฮะจริงๆแล้วตัวของเงินอ่อนเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปที่ของประเทศญี่ปุ่นด้วยที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเงินเยนอ่อนค่าที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งถ้าดูนะครับจริงๆแล้วมันมีประเทศหลายๆประเทศที่เงินอ่อนแบบลักษณะเดียวกันนี้เนื่องจากการที่ดอลลาร์แข็งค่าจากการคาดการณ์ที่ว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ย ได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า basis point สาเหตุนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยออกมาคาดการณ์ว่า บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะออกมาแทรกแซงหรือเปล่านะครับเป็นเพราะว่า ถ้าเราดูจากในสถิติ ย้อนกลับไปเนี่ย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ช่วงนั้นเนี่ยเงินเยนนะครับอ่อนค่าไปอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นๆนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ บี โอ เจ เนี่ยเข้ามาแทรกแซงด้วยการขายเงินดอลลาร์แล้วก็ซื้อเงินเยนเพื่อทำให้ตัวเงินเยนเนี่ยมูลค่าไม่ลดลงไปต่ำมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดคาดการณ์กันว่า บี โอ เจ มีโอกาสที่จะออกมาแทรกแซงเงินเยนเหมือนที่เคยทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และทางรัฐมนตรีคลังเองเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้เขายังไม่ขอเปิดเผยอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเขาพร้อมที่จะใช้นโยบายในการแทรกแซงหากมีความจำเป็น ทีนี้เดี๋ยวเรามากันที่ข่าวสุดท้ายนะครับก็คือข่าวของ Worldbank ซึ่ง Worldbank เนี่ยออกมาบอกเตือนนะครับมาเตือนว่า ตอนนี้ครับเศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงเนื่องจากการที่หลายๆประเทศณตอนนี้เนี่ยมีการใช้นโยบายการเงินในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันแล้ว ทั่วโลก และการปรับขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยก็มากกว่า ยี่สิบห้า basis point ด้วย ซึ่งประเด็นนี้ครับทำให้ Worldbank เนี่ยกังวลนะครับว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในภาวะที่เศรษฐกิจในบางประเทศนะฮะไม่ได้มีการเติบโตไม่ได้มีกำลังซื้อขึ้นมาเนี่ยมันย่อมส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจที่มีการกู้ยืมเงินมา แล้วนึกภาพดูนะครับว่าเวลาที่ดอกเบี้ยมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยภาระหรือว่าต้นทุนทางการเงินของบริษัทเหล่านั้นก็จะสูงตามไปด้วย ซึ่งประเด็นนี้เอง Worldbank มองว่า หลายๆประเทศณตอนนี้มีความเสี่ยงและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ทางรัสเซียกับทางยุโรป ซึ่ง เวลาที่เขามีการความขัดแย้งกันใช่ไหมฮะในเรื่องของ supply เรื่องของ commodity อย่างน้ำมันเนี่ย เมื่อมีการ ลดกำลังการผลิตหรือว่ามีการจำกัดปริมาณการผลิตหรือว่าจะเป็นการหยุด supply ของน้ำมันเองเนี่ยย่อมส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันและเมื่อราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นย่อมส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อในประเทศเหล่านั้นด้วย และน้ำมันครับเป็นสินค้าที่ทุกประเทศใช้กันนั่นหมายความว่าถ้าน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันมันสูงขึ้นย่อมส่งผลกระทบต่อต้นทุนในแต่ละประเทศนั้นๆที่สูงขึ้นตามไปด้วยและก็ต้องส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อตามขึ้นมาอีกในขณะที่หลายๆประเทศใช่ไหมฮะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยอยู่ด้วย แล้วเงินเฟ้อด้วยของแพงด้วยซึ่งประเด็นนี้แหละฮะรวมกันแล้ว Worldbank ก็เลยมองว่า ตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังมีความเสี่ยง ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับก็จะทำหน้าที่ในการอัปเดตข่าวสารแบบนี้อย่างรวดเร็วนะครับให้ทุกคนไม่พลาดข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้เราอัปเดตเนื้อหาในส่วนไหนเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยหรืออยากให้เราปรับปรุงในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าติชมกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ